ทำหน้าที่ให้ดีครับ ก็เรียกความมั่นใจกลับขึ้นมาได้ ก็เรียกความเดิมกลับมา
ครับพูดถึงบังสันหน่อยวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ที่ตังใจแก
โอเค
หัวใจแกดี
แหม
หัวใจแก รับดีครับ
ครับพูดถึงเกมวันนี้หน่อย ยกไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เปรียบแล้ว
ก็ ยกสามครับ
ยกสาม
ครับผมสามเริ่มทำได้แล้วก็มายกสี่ก็ เริ่มฮึดขึ้นมา ปลายยก
ออกมายกสุดท้ายเรามั่นใจเลยใช่ไหม บรรยากาศเป็นไงครับแฟนมวยที่โคราชกับบรรยากาศเดิมๆที่เราชกไว้ครั้งนั้นปี
ก็คิดถึงบรรยากาศ
58
ตอนเป็นพระเอกภูธร
ก่อนจะมาถึงตรงนี้เนี่ยเดินจากเวทีมาเนี่ยโอ้โหแฟนมวยนับร้อยเลยครับขอถ่ายรูป
ครับผม
เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจครับที่
ห่างหายบรรยากาศแบบนี้ไปนาน
ครับผมก็ภูมิใจที่เกิดอยู่ที่ด้วยครับแล้วก็เป็นพระเอกภูธรมาด้วยครับผม
อ่ะ ครับ เหมือนกับได้เยือนถิ่นเก่า
ครับ
แล้วก็กลับมาโชว์ฟอร์มอีกครั้งหนึ่ง อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC ยอดเหล็กเพชรหน่อยครับ
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านครับที่วันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
ครับยินดีด้วยครับผม
ครับผมครับ
ครับแนทร่างกายไฟต์นี้กับไฟต์ที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่ามันต่างกันไหม
ก็ต่างครับ
เพราะว่าเราเริ่มซ้อมเต็มที่
ครับผมก็
กว่าที่ไฟต์ที่ผ่านมา
ครับผมก็ตั้งใจซ้อม
อย่างที่พูด ใช่ไหม
เหมือนที่เฮียตีตา
ซ้อมเช้า
ครับผมซ้อมเช้าก็มีซ้อมเช้าทุกวันครับช่วงนี้ครับ
ใช่ไหม เอาแต่ก่อนไม่ได้ซ้อม
ครับผมไม่ซ้อม
ไม่ได้ซ้อมเช้าก็เลยฟอร์มตก
ครับ ครับวิ่งอย่างเดียวครับวิ่งแล้ว ไม่ทำอะไรเลยครับ
เออ ครับแล้ววันนี้โดนเข่าของเสกสรรรู้สึกไงบ้างช่วง
ก็ มีจับบ้างครับช่วงแรกๆครับพอไปปลายมาแกโดนแล้วแกยุบครับ
ยุบไหมวันนี้ แล้วเราโดนเข่ารู้สึกว่ามันยุบไปสักพักไหม
ก็มีอยู่ครับ
แต่ว่าก็เร่งขึ้นได้ตลอด
ครับผม
น้ำหนักเก่งของเราน้ำหนักเท่าไหร่ดี
ก็เอาน้ำหนักนี้137 138
กำลังดีนะ
ครับผม
แล้วมีใครอยากจะชกด้วยไหม
เดี๋ยวต้องรอดูนะครับรอดูเรียกความ
ที่เราแพ้มา5-6ไฟต์เนี่ยจะขอรักษาไหม
จะต่อยตะเภาแก้วอยู่ครับ
แล้วแต่ อ๋ออยากเจอตะเภาแก้ว
ครับผม
น้ำหนักไหนดี
น้ำหนักเท่ากันอยู่ครับ
137
137
ครับขอบคุณแฟนมวยอีกรอบหนึงนะฮะ
ครับผมขอบคุณแฟนมวยที่วันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังครับผมได้กลับขึ้นมาแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้เนี่ย